ครับสำหรับใครที่ซื้อ Samsung Galaxy A ห้าหก 5G นะครับ เปิดเครื่องมานะครับ ก็เจอหน้านี้นะครับ เป็นหน้าเริ่มต้นนะครับ หรือว่าน้อมสำหรับสำหรับการตั้งค่านะครับ ก็มีให้เราเลือกในส่วนของภาษานะครับ มีภาษาเลือกเยอะนะครับ มีภาษาไทยนะครับ เลือกมาด้านล่างนะครับ ก็เจอภาษาไทยกดโอเคนะครับ จากนั้นก็กดเริ่มนะครับ จากนั้นก็จะเจอหน้านี้นะครับสำหรับรีวิวของคุณนะครับ ก็จะลงการใช้งานต่างๆนะครับ เลือกสิ่งที่เราต้องการนะครับ ที่ไม่บังคับเราก็ไม่ต้องติ๊กก็ได้นะครับ ก็ยอมรับนะครับ จากนั้น ตั้งค่าอุปกรณ์จากเครื่องอื่น หรือว่าจะตั้งค่าเองก็ได้นะครับ หรือว่าย้ายมาจาก iPhone ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เลือกตั้งค่าเองนะครับ จากนั้นเลือก Wi-Fi ต่างๆ ข้ามก็ได้นะครับ หรือว่าจะตั้งค่าเลยก็ได้นะครับ คัดลอกแอปข้อมูลต่างๆ ถ้าเราไม่คัดลอกก็กดไม่คัดลอกนะครับ เวลานะครับ เดี๋ยวระบบจะ detect ในการเชื่อมต่อให้เราเองนะครับ ในส่วนของเวลา การปลดล็อกหน้าจอนะครับ มีใบหน้าลายนิ้วมือรูปแบบพินก็รหัสผ่านนะครับ ตั้งค่าเลยก็ได้หรือว่าข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ ตำแหน่งนะครับ เปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้นะครับ นะครับรายละเอียดต่างๆ กดยอมรับนะครับ จากนั้นบริการ Samsung ต่างๆนะครับ กดยินยอมนะครับ ธีมนะครับ เลือกธีมมืดนะครับ หรือว่าสว่างก็ได้นะครับ กดถัดไปนะครับ รอให้ระบบ setting นะครับ การตั้งค่าใช้งานเครื่องไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็แอปแนะนำอย่างเช่น Career Matching Samsung Max ยู ดี เอส Smart Tutor ต่างๆนะครับ จะติดตั้งก็ได้ไม่ติดตั้งก็ได้นะครับ นะครับ ก็เลือกถัดไปได้เลยนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ไปหน้าจอหลัก นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นหากเราต้องการแอด Gmail เพื่อโหลดแอปบริการต่างๆ แล้วก็ตั้งค่าต่างๆก็สามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้ในภายหลังนะครับ เราตั้งค่าอย่างรวดเร็วนะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนด้านบนนะครับ ให้ตั้งค่าอุปกรณ์ให้เสร็จสิ้นนะครับ นี่ครับ สวัสดีหน้าจอนะครับ เดี๋ยวเราไปดู Setting ในส่วนของ การตั้งค่าดูนะครับ ตัว One ยู ไอ เจ็ด นะครับ ตัวนี้ ไปดู Setting จอลื่นไหลดีนะครับ เรามาดูในส่วนของ ซอฟต์แวร์นะครับ ตัวนี้เราต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเพื่ออัปเดตดูนะครับ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi หกนะครับ เราไปดูในส่วนของการอัปเดตนะครับ เช็คอัปเดตล่าสุดนะครับ ใช้เวลาสักครู่นะครับ ตอนนี้เป็น One ยู ไอ เจ็ดจุดศูนย์ Android สิบห้า เรียบร้อยนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ Galaxy A ห้าหก ห้า จี นะครับ